ทุกคนดูนี่สินี่คือ map ที่พี่รักมากที่สุดนั่นก็คือ map Blox Fruits นั่นเองนะครับและล่าสุดของตัวเกมนะครับมีอีเวนต์ใหม่บวกผลปีศาจใหม่รอเราอยู่อีกด้วยครับจะอัปเดตในวันและเวลานะครับก็คือวันศุกร์ของวันที่ 31 นะครับถ้าเปิดปฏิทินขึ้นมานะครับก็เหลือเพียงแค่ 1 อาทิตย์แล้วนั่นเองนะครับก็คือวันที่ 30 จนถึงวันที่ 1 นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะนี่ต้องขอชี้แจงก่อนว่าพี่หายไปไหนมาในช่วงนี้นะครับพี่ไม่ได้ลงคลิปมามากกว่า 10 วันแล้วนะครับผมนะนี่ต้องขอไปด้วยนะครับผมนะเพราะว่าพี่เนี่ยไปต่างจังหวัดมานะครับผมนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำคลิปให้น้องๆได้รับชมได้รับฟังกันนั่นเองนะครับผมนะยังไงก็ลองติดตามมาด้วยละกันผู้ชมมาโอเคแล้วผมนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็คืออันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าอีเวนท์ที่จะมาถึงนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะเราจะไปกันแบบไวๆเลยคลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่มันสั้นๆเร็วๆไวๆอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะรูปภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นอีเวนต์มาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็ยังอธิบายอะไรไม่ได้มากนะครับผู้ชมรูปต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์นั่นเองนะครับผมนะอาจจะมีการเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะมีการเก็บ candy นะครับผมนะอะไรก็ว่ากันไปในยามค่ำคืนนะครับแน่นอนครับผมนะอีเวนต์นี้น่าจะมีทั้งหมด 3 โลกนะครับผมนะมีโลก 1 โลก 2 และก็โลก 3 นั่นเองนะครับผมนะในรูปภาพนี้น่าจะเป็นโลกที่ 1 นะครับผมนะน้องๆโอเครูปต่อมานะครับเราจะไปทางขวาก่อนนะครับเขาบอกว่าจะมีเรื่องของเกาะหิมะนะครับผมนะที่ถูกละลายโดยความร้อนนะฮะเขาพาดพิงแบบนี้ก็หมายความว่าน่าจะมีผลปีศาจใหม่ที่เกี่ยวกับความร้อนหรือเปล่า หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เกาะ snow เนี่ยนะครับมันละลายลงนั่นเองนะครับผมถ้าดูจากภาพก็จะเห็นได้ว่าทุ่งหญ้าสีขาวนะครับแทรกแซมขึ้นมาจากเดิมมันเป็นเกาะหิมะใช่ไหมฮะนั่นแหละนะครับผมตามนั้นเลยนะครับก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมหิมะถึงละลายนะครับผมน่าจะเป็นผลปีศาจใหม่หรือเปล่านี่พี่ไม่ทราบเลยนะครับต่อมานะครับผมในอีกรูปหนึ่งเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าจะมีน้ำยาใหม่มาอีกแล้วนะครับเป็นน้ำยาเฉพาะอีเวนต์นี้นะครับผมนะตามที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับเป็นขวดๆนะฮะมีหัวเป็นฟักทองด้วยนะฮะตามนั้นเลยคุณผู้ชม นะครับคิดอะไรไม่ออกบอกสร้างน้ำยาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะเอ็ดบุกเอ็ดวินมึงนี่ก็บ้าคุณผู้ชมรูปต่อมานะครับเราจะเห็นได้ว่ามีด็อกเตอร์ศาสตราจารย์คนหนึ่งหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการดัดแปลงหรือทำการตัดแต่งพันธุกรรมต่างๆให้มันเกิดการกลายพันธุ์ของผลปีศาจใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลใหม่หรือจะเป็นการ rework อันนี้พี่ไม่ทราบเลยนะครับผมนะก็เดาๆว่าประมาณว่าเฮ้ยมีผลใหม่มาแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับเขาทิ้งข้อความไว้ข้อความหนึ่งเขาบอกว่าฮาโลวีนปีนี้จะไม่เหมือนใครไม่เหมือน map ไหนที่ไหนเลยนะครับเอาประมาณว่าแปลกว่างั้นเถอะนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าในท้องทะเลเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับและมีพลังที่อาจจะไม่สามารถคาดเดาได้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมนะว่าผลงานของเขาจะออกมาเป็นอีแบบไหนนะคุณผู้ชมว่าพี่รู้สึกว่า map Blox Fruits ของเราแม่งโคตรคงกระพันเลยว่ะแม่งโคตรเป็นตำนานไม่พอแล้วแบบมันย่อยสลายไม่ได้คุณผู้ชม map อื่นเขาเกิดมาเขาดังใช่ไหมดังแล้วเขาก็มีการดับแต่ Blox Fruit ของเราดังแล้วยังไง ดังแล้วมันไม่ดับนะเว้ยมันแค่ drop ลงเฉยๆนะครับผมนะก็รอการ rework รอการแบบอัปเดตกลับมาคืนชีพอะไรประมาณนี้ พี่รู้สึกว่าเฮ้ย map ที่กูชื่นชอบที่กูประทับใจเนี่ยแม่งแบบมันโนหนึ่งจริงๆนะครับผมนะบาง map เนี่ยเขาโด่งดังมาใช่ไหมโด่งดังมาแป๊บๆเมื่อๆนะครับผมแล้วก็ดับไปนะครับผมนะแต่รู้สึกว่า Blox Fruit ของเราเนี่ยเป็นตำนานนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็จากกันไปนะครับผมนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับที่ Bajodshop เลยนะครับนึกถึงบริการอะไรต่างๆ ก็ไปตามกันได้ที่บาจ๊อดช็อปเลยนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมที่รับชมในตอนคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมแล้วน้องจะลงคลิปให้บ่อยแล้วกันนะ
So you're still thinking.